เอ็กโปปีนี้พี่จัดให้กับชุดแต่ง
Wow.
mu-X สิบเจ็ด ชิ้นในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้อนรับ Motor Expo สวัสดีครับผมผู้ชง Freeform วันนี้มา present อีกตัวหนึ่งเพื่อต้อนรับงานมหกรรมยานยนต์ในราคา หนึ่งเก้าเก้าเก้า ต้อนรับปีใหม่นี้ ตัวนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด ชิ้นในราคา หนึ่งเก้าเก้า เนี่ยงานดีไซน์ก็คือเอา mix ของ สองสาม รุ่นของเรา
Okay.
มาใส่ก็ตัวนี้เราด้านหน้าเนี่ยเป็นสเกิร์ตรุ่นนี้เราตัดดำใหม่ เราปรับงานจากตัวเก่าของตัว Apex เนี่ยปรับ look ขึ้นมาเพื่อจะให้ดูแล้วเป็นแนวบึกบึนสปอร์ตขึ้นมากกว่าเดิมใครอยากได้แนวสปอร์ตคือผมมีตัดสองสีเองอะฮะด้านหน้าก็คือสีตามตัวรถด้านล่างด้านบนเป็นสีดำเงาตัวนี้มันเข้าต่อเนื่องกับตัว fog lamp ด้านข้างเนี่ยเป็นคิ้วล้อความต่อเนื่องของคือเป็นคิ้วล้อทรงสวยทรงเดิมของเราทรงแบบสไตล์แนบคิ้วล้อสิบชิ้นด้านข้างเป็น side skirt จากคิ้วล้อฮะเป็น body แล้วก็ด้านหลังมีตุ่มขึ้นมาเพื่อรองรับของตัวคิ้วล้อด้านหลังความต่อเนื่องกับตัว rear skirt สเกิร์ตหลังเนี่ยเราก็มีสามชิ้นนะฮะมีตัวแม่นะฮะตัว rear skirt แล้วพร้อมกับฝาครอบ fog lamp หลังอ่าฮะแล้วก็หลังหลังมีท่อเป็นสีท่อเหมือนเดิมแล้วก็มีไฟเมกตอนใช้งานจริงๆนะฮะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็ตัวสปอยเลอร์ข้างบนอีกตัวหนึ่งภาพรวมทั้งหมดของงานสิบเจ็ดชิ้นที่เราขายในราคา หนึ่งเก้าเก้าเนี่ยแต่ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มอ่าฮะเรามีสินค้าที่เป็น optional optional คือสินค้าที่ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้ก็คาดเอวของเราอ่าเป็นคาดเอวไฟ วี หนึ่ง วี สอง วี หนึ่ง ก็ข้างบนแล้วก็ วี สอง ก็คือใหญ่ขึ้นและมีตัวอักษรเขาว่า mu-X Sport นะฮะแล้วก็เสริมเอวกลางจะมีตัวอักษร mu-X Sport หรือเป็นเส้นตรงอ่าฮะคาดเอว เฉยๆก็มีเป็นคาดเอวมาอย่างนี้ขึ้นมานี่เป็น option เสริมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวชายบันได ชายบันไดถ้าลูกค้าอยากได้ก็คือก็มีด้านหน้าเราถ้าเราอยากได้เพิ่มก็มีสินค้าอะไรหลายชิ้นไม่ว่าจะเป็นไอตัวไฟเลี้ยวด้านข้างนี่เป็น option เสริมและตัวหน้ากระจังก็เป็น option เสริมราคานี้เราให้แค่สิ้นปีนะครับช่องทางสื่อการขายของบริษัท Auto Freeform ก็ในเว็บไซต์ในไลน์แอดแล้วก็ใน TikTok ในเพจอะไรต่างๆแล้วก็ตามโชว์รูมหรือว่าร้านประดับยนต์ทั่วไปแล้วก็โทรมาที่บริษัทที่แอดมินแล้วก็มีรับอยู่ตลอดเลยก็ขอฝากด้วยสวัสดีครับ